สวัสดีครับผมธนานนท์ฟิตเนสนะครับผมครูกู๊ดนะครับแล้วก็น้องก๊อฟของเราวันนี้มาเป็นนายแบบให้นะครับผมวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับการเตรียมความพร้อมก่อนออกกำลังกายนะครับโดยการฝึก Mobility นะครับผมท่าแรกของเราเลยเป็นช่วงของหัวไหล่ครับหมุนเป็นลักษณะเป็นวงกลมนะครับผมวันนี้เราจะหมุนไปด้านหลังก่อนนะครับให้หัวไหล่พร้อมใช้งานแล้วก็สลับมาเป็นวนมาทางด้านหน้าครับผม การฝึกอย่างนี้ดียังไงนะครับก็จะช่วยนะครับลดการบาดเจ็บระหว่างที่เราจะเล่นนะครับผมโอเคอันนี้เป็นส่วนของ upper body เดี๋ยวส่วนต่อไปจะเป็น lower body บ้างนะครับจะเป็นที่สะโพกนะครับผมก็จะหมุนออกนะครับผมสมาชิกท่านใดที่สนใจนะครับผมเนี่ยเราสามารถจะทำตามได้เลยเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับกล้ามเนื้อข้อต่อเพิ่มความสามารถในการออกกำลังกายให้ดีขึ้น สองท่านี้นะครับผม ไม่ยากเลยนะครับผมสามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับผมโอเคครับแล้วก็พบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับผมสาระดีๆแบบนี้นะครับจากธนานนท์ฟิตเนสครับผมขอบคุณมากครับ